สวัสดีครับอ่า วันนี้ก็เป็นคลิป อี พี ที่สองของเรานะฮะ ของผมก็เดี๋ยว อ่าวันนี้มีภารกิจนะฮะ ที่ จะไปภูเก็ต แล้วก็ จุดหมายปลายทางของผมก็คือ หาดในหาน อ่าและวันนี้ ผมไม่ได้มาคนเดียว มีเพื่อนสุดที่รักมาด้วย
เรียกว่าคนขับรถ
เออไม่ใช่นะ คุณหงคุณหง ก็ มาเป็นเพื่อนร่วมทางแล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน เพราะว่าหงเนี่ยเขามาจาก กระบี่เนาะ จริงๆหงเนี่ยเป็นวิศวกรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหง ถูกส่งมาอยู่ที่ไซต์ที่กระบี่ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดสัญญาที่นี่แล้ว ก็เลยแวะมาหาป๊าป๊า ที่พังงาแล้วก็ ผมก็เลยลากไปภูเก็ตไปถ่ายงานด้วยเลย เอ๊ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเดี๋ยวเราจะไปยังไงที่ไหนยังไงบ้าง บุยบุย
ลากไปด้วย
ตรงนี้ สะพานสารสิน ที่เขาบอกว่า ให้กั้นหายใจใช่ไหมตั้งแต่ต้นสะพานถึงปลายสะพานใช่ไหม แล้วก็ถ้าเรากั้นหายใจได้แล้วอธิษฐาน เราจะสมสมหวังในคำที่เราอธิษฐานเว้ย เดี๋ยวลองดูนี่เริ่มจากตรงนี้เลย
มัน เราตรงนี้เลยเหรอ
เออตรงนี้เลย
มันยาว
ลองนะเออลองดู
ใจจะขาดก่อนนะปะ
หนึ่งสองสามนะ หนึ่งสองเอาใหญ่
ยังยังยัง ยังยังยัง
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
โอเคโอเค
หนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้หนึ่งสองสาม
เริ่ม แสดงว่าปอด
ได้ได้อยู่เออเห็นไหม ได้อยู่เมื่อกี้ทำไม่ติดอีกสิบล้อเมื่อกี้นะ
ถามจริง มีใครทำแล้ว
เออมีใครทำแล้วสมหวังบ้างบอกนี่คอมเมนต์มาดิเออ นี่ก็ยังไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเคยทำแล้วเคยทำแล้วมันสมหวังหรือเปล่าจำไม่ได้ เออ นี่เดี๋ยวเราจะเข้าด่านฉัตรชัย
โอ้ย
มันเป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองอะไรอย่างเงี้ย เออเข้าออกเข้าออก อ่า เข้าภูเก็ตนี่ต้องต้องอินเตอร์หน่อยนะผม
Speak English เงี้ย
เออต้อง speak English เราจะ
No
พูดไทยไม่ได้เราต้องไทยคำ English คำ <laughs> กระแดะหน่อยกระแดะ
เกิน
เอออาจารย์อาจารย์เคยสอนมาจำชื่ออาจารย์ได้เลยอาจารย์นงรักนี่แหละ สอนตอนอยู่โรงเรียนกระทูวิทย์
ฮ่าฮะ
เราต้องพูดกระแดะนะ ไอ้ศัพท์อะไม่สำคัญหรอกถูกผิดไอ้ เขาเรียกอะไรนะ vocabulary อะไรพวกเนี้ย
เห็นไหม คนตรวจก็มีตั้งหลายคน
ใช่ แต่เขาไม่
เขาก็ไม่ได้ปิดหน้าปิดตาหมดสักทุกคนแล้ว
เออบางคนก็คิดว่าตัวเองหล่อไง
ก็เขาหล่อจริง
เออก็ไม่แน่
เออ
เห็นไหมเราก็ ผ่านมาอย่างง่ายดาย รถเล็กเขาไม่ค่อยตรวจเยอะหรอกเนาะ
เออ
ส่วนใหญ่เขาจะเน้นรถใหญ่
มังกรมังกร มังกร มังกรนี่ยังไม่เสร็จ
ทุกคนเรามาเจอพี่ชายผมแล้ว <laughs> เอ้ย พี่เบสพี่เบส กับพี่น้ำนิ่ง พี่เบสกับพี่น้ำนิ่ง
สวัสดีจ้า
ค่ะเลยค่ะโอ้ยอยากเข้าใกล้มากเลย
ส สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนรถไปรถพี่เบสกัน
ล็อกล็อก
เอาเอาเอาอะไรไหมไม่ลืมอะไรนะ
ไม่น่าลืมเพราะไม่มีอะไร
วันนี้พี่วินอยากไปไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อหาดในหาด
ไปหาอะไรในหาหนาว
เออไปขึ้นรถกัน
ไปเอ่ย
เลยเขาเลยมีอะไรไม่รู้ขยะ
โอ้รถเวสไม่รกเท่ารถเรา
โอ้
ไม่จริงมันลกลกเลยเราเราเคลียร์แล้ว
โอ้ย
ตอนแรกก็ล็อกเหมือนกัน
โอ้ย
หมอเทียมบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวไปรถเบนซ์นะผมหมูเลย
อ่าลงไปรถ อ่ะ ลงไปรถนี้สิ
เฟกชิบหาย
นี่นี่ร้านนี้ร้านร้านร้านนี้ร้านนี้ร้าน
ใครก็เฟกกัน
เราจะไปกินอะไรกันเนาะ
นี้ถึงถึงแล้วถึงแล้ว
อ่าโอเค
เล่เล่ก็ไปเลี้ยว
ซุปเปอร์ติ่มซำนะครับ
ปั๊บปิด
ไม่ใช่ซุปเปอร์ติ่มซำ
อุ้ยคนมหาศาล
ร้านนี้เลย คนเยอะชิบเป่ง
คนเยอะนะ <laughs> ร้านไม่ได้สปอนนะเลย
เป็นสปอนหน่อยก็ได้นะ
<laughs> เราเลือกร้านนี้เพราะว่ามีที่จอดรถแล้วก็
ใช่
เดี๋ยวถอนถอนพูดหน่อยมีที่มีที่จอดรถ
มีความ
คือคือมันมีที่แต่ว่าที่จอดรถมันจะไม่พอนั่นเอง
เออนี่นั่นไง
คนมันเยอะ
ที่จอดรถเยอะๆเนี่ยเนี่ยสองคนได้นะ
อืม
ตุดเขา
อืม
ปวดขี้นี่รีบจอดดิ
โอ้ถ้าถ้าเราไม่ไม่ติดบนเอามือถือถึงหน้าแล้วงี้
เออ ใช่
โถ่โยนมาที่ฉันดิ
เออ วุ่นวายแต่เนี่ย อันนี้เอาไว้ในรถ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแบบจอดเอียงๆหรือเปล่า
ไม่ไม่เรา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 เองเราเอาตรงนี้ผมไม่บิดนะ
อ๋อฝั่งนู้นอะเอียง
นี่เดี๋ยวพาไปเที่ยวตลาดนัดกระทู
ว้าย โอ้ย
โกโก้โก้
go อุ้ย
อืมเอาเอาอะไรโดน
อะไรหล่นอ๋อ อ๋อไอ้ที่กดอันนี้กดอะไรกดถ่ายรูป
ทำได้ อ๋ออ๋อโอเค
กดถ่ายรูป นี่ถึงแล้วพี่น้องนิ่ง
บะหมี่ด้วยอ่ะ
จ้า มีมามี
นี่ ร้านซุปเปอร์ติ่มซำ เลือกโต๊ะก่อน นี่ครับ อ่าโต๊ะยี่สิบเก้าเลขสวย
ไหนอ่ะน้ำนิ่งลงมา ไปทางนี้แหละ
สวัสดีครับ ได้เลยครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
ใช่ครับ
โอเคไปเรื่อยเลย
ได้แล้ว ว้าว เนี่ยสั่งในพวกนี้ได้นะไข่ลวกไข่ลวกไข่แรก มาม่าต้มข้าวต้ม
ไข่ลวกเอาอยู่แต่ไข่ลวกไม่เอา
มามามา น้ำมันเหมือนที่ที่หนีบผมเลยนี่
อ่าไม่ใช่
หนีบได้ไหมเอามาลองหนีบดิผมงอพอดี
เกลียดไม่ได้ ขาต้อง
ไม่แต่สวย
นี่
ค่ะจ้ะ
ติ่มซำ นี่ฮะมาอย่างนี้เลย
Cannelle Bakery
ร้อนๆเขาจะนึ่งสดมาให้
ได้ได้ได้
จากที่เราเลือกมา
ร้านกาแฟดี
อ๋อเต็มจาน
อันนี้นะ อันนี้ก็คือแบบ proud to present เป็นน้ำจิ้มของภูเก็ตนะ ภาคใต้อะเขาจะไม่จิ้มจิ๊กโชว์กัน
เขาเรียกจิ๊กโจกเหรอ
ไม่ใช่ บอกว่าบอกบอกเขาไม่จิ้มจิ๊กโชว์
ภาคภาคภาคกลางที่มันโฉงไง
ภาคกลางจะจิ้มจิ๊กโชว์ใช่ไหมแต่ภาคใต้จะจิ้มน้ำจิ้มสีแดงแบบเนี้ย
อ่า อร่อยปะ
อืมอร่อย
ไม่น่าไม่รู้
อืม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 ไม่น่าถาม <laughs> ไม่อร่อยก็ ก็บอกไม่ได้ <laughs> อร่อยอร่อยอร่อยเลยอ่าดูพี่เบสดิ
อร่อย
กินอะไรไข่แดงอย่างเดียว
อร่อยปากลำบากตอนจ่ายตังค์นะ
<laughs>
อืมแซ่บ
อืมแซ่บ
แข่งละสามห้า
เออ
แปดร้อยสิบบาทจ้ะ
อ่าเดี๋ยวสแกนนะครับ
สแกนนะครับ
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณคร
เอาเทียนไม่สแกนเหรัอ
บ
เทียนไม่เปิดแอปทีเหรอ
ไม่ ไม่ยังไม่เอ่ย ครับผม แอปค้างเนี่ยช่วงเนี้ย
แอปค้าง ค้างเคิงขึ้นมาทีนึง
โอ้พี่เสียเลี้ยง
โอ้รับรับยอดเลยเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปเบิกกำลังก่อน
ตามไปเบิกไปเบิกข้างหลังยัง
ไปเบิกไปเบิกใครก็ไม่รู้เดี๋ยว ไป let's go
ไป
ไวมาก
นี่ถึงแล้ว ศาลเจ้าอะไรนะพี่นิ่มเมื่อกี้
ศาลเจ้ากวนอูบ้านนาบอนนะคะ
อ๋อ ไม่เคยมากันเนาะพวกเรา
เนาะยังยังไม่เคยมา
เออนี่
นี่พาคนต่างถิ่นมาดู
เออนี่ นี่ฮะศาลเจ้า กวนอู นี่ มาไหว้เทพเจ้ากวนอูหน่อยช่วงนี้เขาบอกว่าไหว้แล้วดีนะพี่เวส
ไม่ใช่ครับไปไปแล้วถูกเบอร์ฮะ
เออ ถูกเบอร์
ถูกเบอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถูกเบอร์แล้วเราจะได้ไปไปเที่ยว
ใช่เราจะได้ไปเที่ยวกันอีก
เราต้องเท้าตรงไหน
<laughs> ถอดรองเท้าตรงนี้เหรอ
ตรงนี้แหละค่ะ
ตรงนี้ก็ได้มั้ง
เออ ไปขึ้น
เออ อันนี้ต้องไปเผาตรงไหนนะครับ
ไปเผาข้างล่างนะคนละสามก้อนค่ะ
อ๋อ คนละสามก้อน
มีมาก้อนเดียว
สามก้อน
สามก้อนก็สามสิบล้าน
สามก้อนสามสิบล้านฮะ
สิบจานโอเค
อิมอิมบอกสามก้อนสามสิบล้าน
จัดไปเลย
จัดไปงวดนี้แหละ
ซื้อบ้านเลย
แต่ยังไม่ได้ซื้อเลยเนี่ย ไม่มีเลข
เออไฟสองอันเลยให้เดียว
ใครรู้ความหมายของการเผากระดาษไหมปะ
อืม
ความหมายมันคือว่าอะไร
ไม่ทราบ
เผาแล้วจะรวยเพราะว่านี่เป็นเหมือนก้อนเงินก้อนทองของเรา
นี่กำลังกำลังกำลังด้นด้นอยู่กำลังด้นสด
ข้อมูลแน่นมาก
มันเป็นเนี่ยเขาพับให้เหมือนก้อนก้อนเงินจีนสมัยก่อน
อ้าว เออ
เหมือนให้บรรพบุรุษหรือเปล่า
บางบางบางที่มันแผ่นเลยนะ
อันนั้นมันทำใหม่แล้วใหม่
เอามันตั้งมา
อ่าเวอร์ชันเวอร์ชัน
ยุคใหม่ใช่แล้วก็แบบเผาขึ้นไปให้เทพเจ้า
อ่า
ได้ใช้แล้วท่านก็จะแบ่งมาให้เราใช้ด้วยเออ
เฮงเฮงป่ะ
มีคนถือกล้องมีคนถือกล้อง
โอ้ นี่นะ
เอาไม่ต้องขอจุดเหรอ
วาย
ต่อเนื่องเลยนะ
ตรงนี้เลย
โอเค
เอ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เข้า
อืมเดี๋ยวไม่ถึงนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ถึงเทพอ่า
เดี๋ยวไม่ถึง อืม
ไปเดี๋ยวเราไปซื้ออะไรนะประทัดกับโคมไฟเหรอ
ประทัด
กับโคมไฟที่เขาจะมาประดับตอนตรุษจีน
ไปดอก
ประทัดเก้าบาท
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่สิบบาท
อธิษฐานกับขอพรก็ได้ขอพร
ไปทานก่อน
อ๋อไปไปไปอธิษฐานขอพร
อ๋อ
ห้าร้อยนัด
หงอยู่ไหน เขาให้มาอธิษฐานก่อนมาเร็วขอพรให้ประทัดได้เลขดี
ได้สามสิบล้านเนาะ
สามสิบล้านสามสิบล้านเร็ว เร็ว
สวยจนแบบว่าไม่ต้องให้เห็น
อุ้ยเลขมาแล้ว
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเขียนชื่อกันหมดแล้ว
เลขมาแล้วเลขมาแล้ว
เหมือนกันอีก
เลขมาแล้ว
อ๋อเลขมาแล้ว
เลขมาแล้ว
เปิดเองเปิดเองค่ะเปิดเอง
เอาไปเปิดเดี๋ยวเปิดเปิด
สี่คนเหรอหรืออันละอันเดียวใช่ไหม
อันเดียวอันเดียวอันเดียว
มาเร็ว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  เลขที่ออกเลขที่ออก
อย่าไปแย่งลอตเตอรี่กันนะ
คือ
ดาดา
ชอบออกเลขเลขที่เขา
เลขที่ออกเฮ้ย
เฮ้ย
ซื้ออะ
เฮ้ย
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเก้าแปดหกสี่
โชว์โชว์ขึ้นไปไม่ต้องเอามา
ได้ครับ
เอาละ
โอ้
อ่างัวล่วงแรก
นี่
เอ๊ะเจริญเจริญ
เจ๋ง
<laughs>
<laughs>
เฮงๆครับ
โชว์สะ
ขอบคุณครับ โอเค
ครับขอบคุณครับ
ได้ปรับดวงแล้ว
ไปเราเดินทางกันต่อกันดีกว่าฮะ
Let's go
Go เรามาที่อะไรนะพี่
นี่ไง คาเฟ่ของเราชาเลนเขียว
คานาเล่
คาเฟ่อะไรนะพี่พี่นี่
คาเฟ่ชาเลนเขียว
ชาเลนเขียว
นี่ไง
เขาก่อสร้างอยู่ <laughs> คาเฟ่ชื่ออะไรนะพี่น้ำนิ่ม
คานาเล่คานาเล่เบเกอรี่ and Co นะคะ
อ่า
ที่นี่ก็โด่งดังเนาะเรื่องเบเกอรี่เรื่องเอ่อขนมปังแล้วก็วิวดีมากนะคะ
เยอะ แย่ เหรอน้ำเคยมาเหรอพี่น้ำ
ไม่อะ เพิ่งดูรีวิวมาเมื่อเช้านี้
เราไปนั่งฟิล์มกันตรงนั้น
นี่ไง
<laughs> โอ
จีมัน้จีทุกคน
ทะเลดูดิโอ้ยทุกคนดูดิ
ไป คือวิวดีต้องต้อง
โอ
เราสั่งนี่ก่อนไห้ม
ออเดอร์ มีนี่เปล่า
เอาอันนี้
เอานาเล่นะคะ
เอาอะไรนะ
คาเนลี่
Cannelle เหรอเขาเรียก Cannelle
ใช่ แล้วก็อเมริกาโน่เย็นค่ะ
เป็น signature โอ้ เราเราเอาน้ำอะไร
น้ำเปล่าไหม
ดูถ่ายใกล้ซะแบบ
น้ำน้ำเปล่า
เปล่าก็ร้อยเก้าสิบนะ
กาแฟก็ได้ครับ อเมริกาโน่ไป
โอเค
ชาไทยหนึ่งนะคะ
ครับผม
แล้วก็อเมริกาโน่เย็นหนึ่ง
ครับ
ก็ flat white หนึ่ง Cannelle ชิ้นเดียวเหรอคะ พอไหม
พอไหม
อ๋อ
อืม
เอาชิ้นเดียวก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาเพิ่ม
สี่ร้อยสิบห้าบาทจ้า
ไอ้กลมๆ
ขึ้นมาดูเอ้าละลาย
ก็เดี๋ยวเขาเอามาส่ง
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
นี่
ที่ม้า
นี่เป็นเป็นเทียนนี่คือเรียบร้อยนะดูดูนะ
ไหนไหน
นอนอู้นะ
เอออย่างนี้ต้องต้องหงจัดการนี่ นู่นนู่นนอนหลับอยู่นะ
ของพักเที่ยงหรือเปล่า
เออเออพักเที่ยงเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งอยู่ อย่าไปว่าเขา
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ก็ต้องให้เขานะครับ
พี่เบสชอบใส่ร้ายครับ คนเขาทำงานเหนื่อยๆมานี่ไม่ให้กำลังใจเลย อ่ะโต๊ะอ่ะ
เราจับผิดผิดที่ร้านบ่อย มันมันนั่งได้นี่
นั่นนะ
นี่นี่นี่
เราอยากได้ไอ้นี่ไปนั่ง
นี่เห็นไหม คาเฟ่ชาเลนสีฟ้า
เออเห็นไหมทุกคนจะให้เห็นแฉลง ผ้าใบฟ้าขาว อ๋อโซนนี้เขายังทำไม่เสร็จโซนนี้เขายังทำไม่เสร็จ
สมบัติ
เออใช่อ๋อมีห้องแอร์ด้านล่าง นู่น co-working club อ๋อเขาทำงาน
Там сбивают стоимость. Тупо клиенту туда. Мы это знание не знали.
โอ้ย
ไอเลยได้นอนสบาย
อ่า
เขาจะ อืมใช่
นี่ไงนะ
โขกหัวคนแตะ
นี่นะเคนเดลี่อะไรนะ
Cannelle
Cannelle เออทำแข็งๆใช่ไหม
ไม่มันมันจะมีความแบบเหมือนกรอบนอกนุ่มใน ด้านในจะเป็นเหมือนคัสตาร์ดแล้วก็มีกลิ่นวานิลา
อ๋อ โอ้เออเหมือนทำเอง
ทำเองเหรอไม่รู้ดีจัง
เคยศึกษาอยู่บ้าง
อ๋อศึกษาอยู่บ้าน
อ๋อไม่ถามเขาเมื่อกี้ว่า
ศึกษาแล้วเคยกินไหม
นี่
ยังไงนะ โอ้ยไม่ลง
จ้ามันจะมีความคัสตาร์ดด้านในอะจ้า อย่างนี้
อ๋อบอกไหมเออคัตตา
sorry
ในคัตตาคือ
ในคัสตาร์ดแล้วมีความ
อืม
นี่
ในคัตตา
ไหน
แล้วก็นี่ด้านในกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อกรอบนอกนุ่มในเหรอ
อืม
อืมตอนนี้กรอบนอกกรอบในแล้วตอนนี้สภาพ
กรอบกรอบหมดเลยนะตอนนี้
อืม
ถ้าถ้าถ้าครบวันเต็มเต็มพวกนี้กรอบแน่นอน
อืม
จริงๆอ่ะมันต้องมีความฉ่ำเหมือนคาราเมลอะไรด้านนอกอย่างเงี้ย
ทำไข่
หืม
ทำไข่อีก
เท่าไข่ เท่าไข่
โอ้ก็ขนมปังนะมั้ง
นะ
ไม่ใช่
อ่ะ
มัน
ใช่เหรอ
ผมลองชิม
feel แบบ
ชิมชิมดู
ผมลองชิม
ชิมดูชิมดู
feel คัสตาร์ด
คันเดลี่
เดี๋ยวนี่เรา
เนี่ยนะ
Cannelle
เรามาแล้วต้องชิมดู
คันเด เออ
มันก็ขนมปังแล้ว
ไม่ไม่ใช่ขนมปัง
มันคืออะไร
กินคล้ายๆคัสตาร์ดรสชาติแบบเหมือนทาร์ตไข่อะ
เหรอ
มันล้ำลึกอย่างนี้เหรอ
ขนาดนั้นใช่
ลองชิมดู
อืม
กินแล้วนึกถึงทาร์ตไก่
รู้สึกยังไงฮะ
อืมทาร์ตไข่ที่มันเหนียวเหนียว
ใช่ทาร์ตไก่
ไข่เหนียว
มันเป็น feel แบบกินคัสตาร์ดทาร์ตไข่ไง
ไข่เหนียว เหมือนตอนนี้ไหมเป็นไข่เหนียวไหม ร้อนๆเนี่ย
เอือดสุดๆเลย
เอือด
รู้จักคำว่าเอือดไหมฮะ
ไปทีนี้เราก็ไป หาดในหานกันต่อเป็นที่สุดท้ายของ
ครับ ไปเลย
อี พี นี้โอเค let's go โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ถ้าเป็นไอ้เหลืองแล้วนี่เออ
โอ้ขรุขระ
โคตรหลังหลังถลอก
โอ้ย
หลังหัก
น่าเป็นเหลือง
โอ้ย โอ้ยตายแล้ว
มิน่าไม่มีใครจอดตรงนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยทีนี้เราก็จะไปที่หาดในหานกันหงเป็นจุดสุดท้ายที่จะเราจะไปปิดคลิปและเป็น target เป้าหมายสุดท้ายของเรา ถึงแล้วทุกคน
มีเสือได้ไงไม่รู้ลืม
เหมือนเตรียมมา ไหนมีเสื้อเหรอ
เต็มของข้างหลัง
อุ้ยดีกว่ามาเช่าสามร้อย
มีตอนไหนวะ ไอ้นู่นนานแล้วย้อยรถลืม
โอ้ ถึงแล้วฮะหาดในหาน
มันต้องซื้อส้มตำด้วยสิ
ตามเรา
เออเออแล้วเออหลายรอบแล้ว
เออ
อยากกินเหรอ
น้ำ
เออผมกิน
ไปอยากกินน้ำ
กินที่ไหนวะ
ตำปูปลาร้า
ไม่รู้ว่า
เหรอ
เดินตรงตรงเขียนนู่นมา
นู่นโซนนู่นน่ะ
มีปูขายไหม
อยากกินปู
อยากกินปู
เหรอ <laughs> มันจะแพงนะ
แต่แพงนะไม่เป็นไรแพงไม่ซื้อ
เอาเอาเอาก่อนเราเราไปหาที่ที่ก่อน
เออหาที่ก่อนหาที่ก่อน
ค่อยค่อยซื้อ
โอ้
โอเคได้กลับกลับไปหลับข้างทางได้เถอะร้ายเนาะ
<laughs> หมดแรงอะ
คนแดดว่า
เจอแดดอย่างเงี้ย มีหมดแรงแน่นอนจ้ะ
ล้อฟรี
ดูรองเท้าแต่ละคนมาเที่ยวหาด <laughs>
ไม่
พร้อม
ผ้าใบ
มีใครลากไม่มีใครลากแตะมาสักคนนะ
พร้อมเข้าพร้อมพร้อมซ้ายเข้าตีนตลอดเวลา
ไอ้ยะ
ผ้าใบมาทั้งสี่คนเลย
เที่ยงวะ
เออเออเอายำนี้เลยอ่ะตรงนี้
เอาไปซื้อเลย
ตรงนี้ทำเลดี
โอ้โห
ใครไปเราเราฝากซื้อน้ำเลยสิ
ปิวปิวปิว
เอาไหนไม่รู้อ่ะ
<laughs> ฝั่งไหนก็ได้
ปวดหลังมากเลยตอนเนี้ย จ้างหมอนวดได้ไหม
เนี่ยอยากได้หมอนวดจะตาย
นวดให้หนูหน่อย
ผืนเสือน่าดูมากเลย
จุ้งหนึ่ง
ก็ดีกว่าไม่มีนะ อะไร
พอใช่ไหมสี่คน
ซื้อตรงไหนนั่นนี่
เออซุปไหนวะ
ไปเทียนกับเบสไป
เดี๋ยวเราต้องไปหาของกินหน่อย
กินอะไรดีอ่ะ
นั่นน่ะดิกินอะไร
อ่าถึงแล้วในที่สุด
ส้มตำ
เดินมาร่วมสองกิโลเมตร
<laughs> ยังไกล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
วันนี้บอกเลยตำปูปลาร้า จัดมา
จัดไป
เผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ดธรรมดาก่อน
เผ็ดแบบกลางๆนะ
กลางๆกันเดี๋ยวลำลำบากตูด
<laughs> อ่ะนี่ ในสุดก็ได้
เหมือนเมื่อเช้าเลยเหตุการณ์คุ้นๆ
<laughs>
ภาพมันเดเดจาวูเร็วจังเลย
เอออะไรวะ
เฮ้ย
ส้มแต่ส้มตำเขาเยอะมากเลยนะ
ให้เยอะให้เยอะราคาไม่แพงด้วย
ใช่หมดเนี่ยเท่าไหร่สองร้อยถ้วน
เออหอยท้วนสองตำกับไก่ย่างสองไม้
ใช่ใช่
ข้าวเหนียว
ใช่แล้วก็ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดของเราเมื่อกินส้มตำไปแล้ว อ่าเราคงไม่พลาดห้องน้ำอีกแน่
เช็คอินห้องน้ำก่อนกลับ
เออต้องเช็คอินห้องน้ำก่อนกลับแน่นอนไม่รู้ปั๊มไหนแหละสักปั๊มหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปกินกันไป
เอ๊ะเจอกัน
อืมอร่อยไหมน้ำนิ่ง
อ่ะ
<laughs> นู่น
อย่าอย่าง
นอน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 เออนั่งลูกนั่งนั่ง
มันจะแง้มมือเราไหมเบส
อ๋อไม่ไม่ไม่งั้น
เอา
ไม่งั้นไม่ไม่งั้นไม่งั้นมาหน้า
เอ
เอ้ย
โอ้ยนับน้อม
อเก่งมาก
อืม
อร่อยจัด
เออ
ข้าวเหนียวไหม
อ่าขอมือหน่อย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยขอเออขอขอขอ
อุ้ย ไปทักน้องมัน
ขอมือหน่อย
เขามือเรียวหนูเอามือลูก
ขอมือขอ
ลักกี้
เอาอันนี้ให้มัน
ขอมือ
ลักกี้ขอมือหน่อย
เอ้ยดูดูจะให้กูก็ให้มันบอก
เออ
ขอมือหน่อย
อย่าลีลาหนู
ขอมือหน่อย
เออ
บอกนั่งบอกนั่งบอกนั่ง
Sit down. Sit down.
เอ้ยนั่งลงก่อนครับ
นั่งลงนั่งลง
เอ
โอ
Sit down.
้
อ
รู้เรื่องกับตุงตังบ้างอีก
เออขอมือขอมือ เออเก่งแล้ว
กูกูกูไม่กินแล้วก็ได้
<laughs>
อ่ะ
เฮ้ย โอ
เงียบ้
ยเก่งมาก
มาอุ้ย
อ้าวหลุด
เอ้ย
เอา
เอาระแวงระแวงเอากินเองเออกินเอง
เดี๋ยวไม่รู้ง่ำตีนหรือว่าง่ำไก่อะ
งับงับ
<laughs> ง่ำผิด แล้วหันหลังกินด้วยอายอาย
หันหลังกินด้วย ห่วงห่วงห่วง
โอเคนี่เราก็อยู่ที่หาดในหานแล้วนะ ก็เป็นตรงนู้นน่ะเป็นจุดที่เราไปเล่น
น้ำกันเมื่อก่อน
เล่นน้ำกันบ่อยตอนเรียนเทคนิค
อืมตอนตอนเด็ก
ใช่แล้วก็จุดนู้น
ๆไปตกปลา
ไปตกปลา <laughs> ไปทำไม
ไปทำไมก่อน
ใครเป็นคนนำเออ
เอาให้ดูบรรยากาศ
<coughs> ใช่
ว่าเป็น
<coughs> ก็วันนี้เราก็ภารกิจของเราสำเร็จเนาะเราก็มาถึงหาดในหานจนได้นะครับ
ใช่
แล้วก็
คันตีนมาก
ต้องฝากแบบ ภูเก็ตนะว่าแหล่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลย
เออ เรื่องที่คุณภาพมาก
ใช่
สวยงาม
ถูกต้องเพราะ
อาหารก็ไม่แพงนะมันไปซื้อตาม
เอออาหารไม่แพงไม่แพงถือว่าแบบทั่วไปอ่ะ ไม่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  ไม่แพงเกินไปเออ
ไม่ไม่ไม่แพงแบบว่าระดับขนาดนั้นซื้อได้ครับ
ใช่แต่ต้องได้
อืม
แล้วก็เป็นจุดที่ทุกคนเนี่ยควรมาถ้ามาภูเก็ต
อืม
อืมมาเล่นน้ำก็ได้ฮะ
อืม
บรรยากาศดีลมแดดร่มลมตกเหรอ
ถูกต้อง ค่อยมาตอนเย็นนะ
<laughs> ใช่
ร้อน
มาตอนเย็นนะคนไทยแนะนำมาตอนเย็นเออ
อากาศแรงแรงมาหน่อยตอนตอนบ่าย
เออ ทีนี้ก็นะฮะก็ขอฝาก ช่องด้วยนะครับ Win It's OK นะครับกด subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้มีคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ติดตามดูกันแล้วก็ที่สำคัญก็มีช่องบังแจ๊ะนะครับผมช่อง เอ็น อาร์ Life และช่อง I am Cater ฝากช่องพี่ๆเขาด้วยนะครับผมก็วันนี้ขอลาตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนบ๊ายบาย
ฟับ